Chasca ตัวละคร DPS ธาตุลมที่สามารถทำ damage ได้หลายธาตุ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาในคลิปนี้ด้วยครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับตัวของ Chasca นะครับ ว่าใน rerun 5.8 ครึ่งหลังก่อนที่จะไป Nod-Krai เนี่ย ตัวของ Chasca เองเนี่ยเขายังน่าสุ่มอยู่ไหมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะมีพูดถึงเรื่องของข้อมูลตัวละคร อาวุธและ Artifact เรื่องของรูปแบบวิธีการเล่นและเรื่องของทีมนะครับ มาสรุปกันให้ก่อนเลยนะครับว่า Chasca ยังน่าสุ่มอยู่ไหมใน 5.8 นี้ ส่วนตัวผมมองว่าเขาเนี่ย rerun มาผิดเวลาไปนิดนึงนะครับ เพราะอีกเดี๋ยวเนี่ยก็จะมีตัวละครจากเมืองใหม่อย่าง Nod-Krai มาให้เล่นพร้อมกับ mechanic ใหม่อีกเนาะ และอย่างใน patch 5.2 ที่เป็น patch เปิดตัวของ Chasca เองเนี่ย Chasca ก็ดันมาพร้อมกับตู้ rerun ของนิวิเลตและจงดี้ด้วย ก็เลยทำให้เขาเนี่ยดูไม่น่าสุ่มเท่าที่ควร แต่ถ้าให้ผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าน่าสุ่มนะครับ เพราะเราเนี่ยสามารถเอาไปเล่นกับตัวเริ่มต้นอย่างเอมเบอร์ เคยะ และลิซ่าได้เนาะ เพราะ Chasca สามารถนำเอาธาตุของตัวละครในทีมนะครับ ที่เป็นธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำแข็ง หรือธาตุไฟฟ้าเนี่ย มาแปลงเป็นกระสุนใช้ในการยิงของ skill ธาตุได้นะครับ และนอกจากจะเรื่องในการจัดทีมง่ายแล้วนะครับ ตัวของ Chasca เองเนี่ยยังใช้ในการเดินโลกได้ดีมากๆด้วย เพราะในช่วงต้นเกมเนี่ยที่ stamina ยังน้อยอยู่เนี่ย ตัว skill ธาตุเองก็สามารถใช้บินเดินโลกได้สบายๆเลยนะครับ แต่สำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้ไวตัวละครตัวนี้นะครับสำหรับตู้นี้เนี่ยผมมองว่าเราเนี่ยข้ามกันไปก่อนได้เนาะ มาเริ่มไปที่เนื้อหาแรกของเรากันก่อนเลยนะครับนั่นคือเรื่องของข้อมูลตัวละครอาวุธและ Artifact นะครับ Chasca นั้นเป็นตัวละครธาตุลมจากเมืองเนแลนด์ตำแหน่ง Main DPS นะครับ ความพิเศษของเขาเนี่ยคือเขาสามารถใช้ธาตุของตัวละครที่อยู่ในทีมเนี่ย มาเป็นกระสุนในการยิงของ skill ธาตุได้เนาะ มันก็เลยทำให้การจัดทีมของ Chasca เนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยนะครับ เพราะสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือขอแค่มีตัวละครธาตุไฟธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งหรือธาตุไฟฟ้าในทีมนะครับ ส่วนในเรื่องของอาวุธนะครับประจำตัวเนี่ยถือว่าเป็นอาวุธที่ดีกับ Chasca มาก แต่ถ้าเกิดไม่คิดเปิดประจำตัวจริงๆนะครับ เราสามารถใช้เป็น4ดาว craft อย่าง Chain Breaker แทนได้เนาะ ส่วนในเรื่องของ Artifact นะครับ แน่นอนว่าต้องเป็น Obsidian Codex เท่านั้นนะครับ เพราะจะช่วยเพิ่ม Crit Rate ให้กับตัวของ Chasca นะครับ ส่วนเรื่องของวิธีการบิวนั้นตัวนาฬิกากับตัวถ้วยเราจะใส่เป็น ATK เปอร์เซ็นต์เนาะ และส่วนของตัวหมวกก็จะใส่เป็น Crit Rate Crit Damage ตาม balance เลยนะครับ มากันที่เรื่องของรูปแบบวิธีการเล่นกันบ้างนะครับ รูปแบบการเล่นของ Chasca นั้นค่อนข้างง่ายมากๆ เพราะวิธีการเล่นนั้นแค่เรา set up ทีมให้เสร็จเรียบร้อยก่อน จากนั้นสลับตัวมาที่ Chasca กด skill ธาตุและสามารถชาร์จโจมตีค้างได้เลยนะครับ และต้องบอกว่าในระหว่างที่ลอยอยู่กลางอากาศนะครับ มอนสเตอร์บางตัวก็อาจจะตีไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังสำหรับ Chasca นะครับคือเขาเนี่ยไม่ค่อยเก่งกับมอนหมู่ เพราะกระสุนที่ยิงออกไปเนี่ยจะนับว่าเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมอนมันกระจายกันก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ มากันที่เรื่องของทีมกันบ้างนะครับ การจัดทีมของ Chasca นั้นผมจะไม่แนะนำการจัดทีมแบบ mono ธาตุลมนะครับ เพราะตามพรสวรรค์ของ Chasca นั้นเราควรจัดตัวให้มีธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำแข็ง หรือธาตุไฟฟ้าในทีมเนาะ ซึ่งผมจะไม่แนะนำทีมตัวอย่างกันสัก 3 ทีมนะครับ มาเริ่มที่ทีมแรกก่อนเลยนะครับ คือทีม Melt หรือทีมละลาย สำหรับทีมนี้นะครับ ตัวละครที่ผมจะแนะนำนะครับ จะมีตัวของ Chasca มาวิก้า เบนเนตและซิลารีนะครับ สำหรับทีมนี้นะครับก็ต้องบอกเป็นทีมที่เล่นค่อนข้างง่าย เพราะตัวของมาวิก้าเองนะครับสามารถช่วยทำ damage จากนอกสนามจากตัวของ skill ธาตุของเขาได้ และยังมี buff จาก skill ultimate ของตัวมาวิก้าเองด้วย ส่วนตัวของซิลารีนะครับจะมี debuff ช่วยในการลดต้านทาน และยังช่วยในการแจกโล่กันตายให้กับทีมด้วย ส่วนน้องเบนเนตนะครับมีหน้าที่ในการแจก buff และ heal ให้กับตัวละครในสนามเนาะ สำหรับทีมนี้นะครับถ้าเกิดใครไม่มีซิลารีนะครับเราสามารถใช้เปเรล่าแทนได้เนาะ ซึ่งผมเองก็จะมีตัวอย่าง gameplay ของทีมนี้มาให้ดูกันนะครับ
Light it up! Fulfill our pact! Let's fly! Open fire! Open fire! Locked on! Burn it down! Light of the blazing sun! Show no mercy! I'm going in! Huh? Laline, Eat Papa! Take me up! Bullseye! Locked on! Bullseye!
Hold on to your hats.
Rise with the sun! Wrath from the sky! Everybody stand back! Let's get to work! Suffer the wrath of...
มาต่อที่ทีม Vaporize หรือทีมระเหยกันบ้างนะครับสำหรับทีมนี้นะครับตัวละครที่ผมจะใช้นะครับจะเป็นตัวของ Chasca Mavuika Bennett และ Furina นะครับ ทีมนี้ถือว่าทำ damage ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะทั้ง 3 ตัว Mavuika Bennett และ Furina เนี่ยสามารถช่วย buff ให้กับ Chasca ได้ดีมากๆ และตัวของ Mavuika กับ Furina เองนะครับก็สามารถช่วยทำ damage จากนอกสนามได้ดีด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังสำหรับทีมนี้นะครับคือทีมนี้ไม่มีโล่นะครับ จุดนี้อาจจะต้องระวังเล็กน้อยเพราะถ้าเกิดโดนโจมตีขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้ตัวของ Chasca เนี่ยเสียจังหวะในตอนชาร์จยิงได้นะครับ โดยผมเองก็จะมีตัวอย่าง gameplay ของทีมนี้มาให้ดูเหมือนกันนะครับ
Rise with the sun! Take me up! Locked on! Pyroclastic surge! Strike a pose! Teamwork is dreamwork! Let's fly! Open fire! Locked on! Locked on! Bullseye!
Knock 'em down.
Wrath from the sky! Huh?
Let my name echo in song! Shower me! Let's light it up! Adventure time! Everybody stand back! Take me up! Bullseye!
มากันที่ทีมสุดท้ายกันบ้างนะครับ คือทีม 4 ธาตุสำหรับทีมนี้นะครับผมใช้เป็นตัวของ Chasca ฟรีนะเบเนตและโอรอนนะครับ ซึ่งทีมนี้นะครับเราจะจัดธาตุให้แตกต่างกันเนี่ยทั้ง 3 ตัว เพื่อให้ Chasca เนี่ยสามารถทำปฏิกิริยาจากกระสุนที่เขายิงเนี่ยได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งทีมนี้นะครับตัว buff เนี่ยจะเป็นตัวของฟรีนะและเบเนตนะครับ ซึ่งฟรีนะเองเนี่ยจะช่วย buff จากสกิล ultimate ของเขาและยังช่วยทำ damage นอกสนามจากสกิลธาตุของเขาเนาะ ส่วนตัวเบเนตนะครับจะมีหน้าที่ในการ buff และ heal เพื่อเก็บ stack Fanfare ของ ultimate ของฟรีนานะครับ และตัวของโอรอนเองนะครับจะมีหน้าที่ในการช่วยแปะไฟฟ้า และช่วยดึงดูด monster จากสกิล ultimate ของเขาด้วย โดยผมเองก็จะมีตัวอย่าง gameplay ของทีมนี้เนี่ยมาให้ดูเหมือนกันนะครับ
Farewell! Let's fly! Open fire! Open fire!
Not too far now.
Yoo-hoo!
Tell me what you see.
Locked on! Open fire! Bullseye! Locked on!
Hold on to your hat.
Time to shine! I'm going in! Huh?
Farewell.
Ha! Locked on! Bullseye!
Time to say hello. Not too far now.
Let the world come alive!
ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับการมาคุยกันของ Chasca ว่ายังน่าสุ่มอยู่ไหมใน patch 5.8 ครึ่งหลังนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้กันด้วยครับ ถ้าเกิดมีส่วนไหนผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยและสามารถพิมพ์บอกกันได้เนาะ ส่วนคลิปนี้เนี่ยผมน่าจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ